วันนี้น่าชื่นชมพามาที่ Sansiri Backyard อยากมานานแล้วนะคะ มาสักทีหนึ่งนี่ เรามากันถึงอ่อนนุชกันเลยทีเดียว น่าชมอยากมาดูอะไรครับที่นี่ อยากมาดูเป็ด นี่นะคะ
ดูไก่ด้วยไหมลูก ดูไก่ด้วยไหม
เป็นสวนกลางกรุง
ก็บอกไก่แม่ไก่ลมดีใช่ไหมลูก
อากาศสดชื่นมากๆ ตอนนี้เรามาประมาณสัก3 โมงนะคะ ก็ ไม่ร้อนเท่าไหร่ เพราะว่า มีต้นไม้ร่มรื่นอยู่
That's just our style. We want to be free. We're on top of the world tonight. We don't need no morning light. And all the vampires.
เมื่อเราเดินใกล้ๆผักนะคะ
ยืนตรงนั้นหน่อยได้ไหม
โอ้โห รู้สึก เป็นกลิ่นหอมๆจากผักเนี่ยลอยขึ้นมาเลย
นี่ยืนตรงนี้
อันไหนเมลอนที่น่าชื่นชมกินหรือเปล่าครับ ใช่ไหม อ๋อ อันนี้
ไปจับของเขาลูกอย่า
ขายด้วยไหมคะ
ขายฮะ
อ๋อ
เข้าไปตัดเองได้ฮะ
ตัดเองได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปตัดกัน
ลูกละสอง
ชอบลูกไหนไปตัดเลยลูกพ่อไม่รู้ว่าไหนหวานไม่หวาน
หวานทุกลูก
หวานทุกลูกนะ
หวานทุกลูกเลย
Checking in the me, boy, it's dressed to the nines. The limo riding, feel the fire, ain't taking over tonight. Ain't gotta roll with me, just need to feel that beat. Do that thing until they see you know what to do now. I'm all about it. I'm all about it. Jukebox in the corner, taking me for a ride. Into the motion, we're exploding out of trouble inside. You wanna roll with me? We're gonna feel the beat. Show 'em how to do that thing. You know what to do now.
ไม่ได้ซื้ออาหารมา
ต่อกันอีกโซนนะคะ นี่ น่าชื่นชมอยากมาดูมากเลยเป็ด นี่น่าชื่นชมข้างหลังอ่ะ เป็ดมาหาน่าชื่นชมเยอะเลยดูสิ ว้าว ดูดูดู
ไปจับเป็ดแล้วลูกจับไปทำอะไรครับ
โอ้แต่ว่าดูใกล้ๆนี่เป็ดนี่มัน ดูขนสวยมาก <laughs> น่าชื่นชมจะจับเป็ด
อุ้ยน่าจะได้นะ เย้
นี
ได้อาหาร่เป็ดแล้วปลามา
ได้ไข่แล้ว
ให้ปลาหรือให้เป็ดครับ
โอ้นี่เป็ดเหมือนรู้เลยว่านี่คืออาหารนะ เดินมารอเลย
เปิดเดี๋ยวเราเปิดกันเดี๋ยวเปิดกันมาเปิดตรงนี้ลูกมา เปิดตรงนี้นะครับ เอา <laughs> เก่งจังเลย
ว้าย ว้าย โอ้โห
เปิดเก่งจังเลย
ขึ้นมาแล้ว
โอ้โห ตัวนี้ ยืนดูยืนดูยืนดูเป็ด
ว้ายโดนกระโดด
ได้
ฝูงเป็ดที่ใกล้ชิดมากๆเลยนะเนี่ย
แล้วตัว ถ่ายนี่ วิดีโอมาไกลๆกัน
ก็มาให้อาหารเป็ด ตรงนี้ได้นะคะ มีตู้กด
อย่างเม็ดข้าวที่เรากินเห็นไหมครับ เห็นเม็ดขาวๆที่เรากินข้าวเหนียวก็มาจากตรงนี้ลูก
อันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะนี่
เหมือนกันอ่ะต้นข้าวคล้ายๆกัน
เป็นกิจกรรมที่ยังไม่เบื่อเลยนะคะเนี่ยยังไม่ครบเลย ยังสนุกอยู่เลย จะเย็นแล้วก็อากาศกำลังสบายนะคะ อยากให้ น้องๆมาเที่ยวกันนะคะ ที่ Sansiri Backyard นะคะ แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะยังสนุก ขนาดนี้เลย
ชอบไหมครับ
อยู่ได้ไม่เบื่อเลยนะคะ แล้วก็ไม่นึกว่าตรงนี้คือกรุงเทพนะ หาได้ยากจริงๆ เดินสะพานไม้ไผ่คดเคี้ยว อันนี้มาทางด้านขวาของทางเข้า ก็จะเป็นร้านขายต้นไม้ ร่มรื่นกำลังดีเลย มาวันที่ไม่มีแดดพอดี
Heartbeat, rewind, turn up, amplified. We can do it how we like. Bang, bang, young, drunk, cheap thrills, big love, do what makes us feel alive.
แล้ว
อันนี้นี่ตรงนี้ลูกตรงนี้ลูก
หาของ ทานก่อนนะ เติมพลัง นี่นะคะ ใครเหนื่อยๆก็ มาหาร้านอาหารนี่โหใหญ่มากเลย คอนเซปต์แบบสีเขียว ทำได้สวยมาก
Live wire, sparks fly, light the fuse, electrified. We can do it how we like. Everybody now here we go. Oh, oh, hey. Everybody now here we go. Oh, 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 oh. Like a supersonic boom, love the way we're coming through. And we're shooting for the sky, living young and running wild. That's just our style. That's just our style.
That's just our style.
ก็
ต้องไม่หนีพ่อนะ
กลับบ้านกันแล้วนะคะ ใช้เวลานี่อยู่นานมากตอนแรกคิดว่า จะอยู่กัน2 ชั่วโมง นี่ป่าเข้าไปเกือบมืดเลยเนี่ย มาตั้งแต่บ่าย 2จนตอนนี้ประมาณ5 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาแคนตาลูปแล้วก็กลับบ้านกันเลย แล้วมาติดตามน่าชื่นชมกันที่ตรงไหนครับ ตรงนี้ตรงไหนนะ
ชี้ท้าย
ตรงนี
สูงสูง้
เอาแคนตาลูปกลับบ้าน
ไป
ถือได้ไหม
ไปลูกไป ไป
ฮะ
เอาวางก่อนดิวางก่อน
มันหนัก
เออไป ไปไปโอเค
โอ้ย
อ่ะถือเดินดี
โอ
ใกล้ถึงรถแล้ว
้สงสารจังเลย
ใกล้ถึงรถแล้วเร็วๆอ่ะวางก่อนเอาอีกมือนึงถือ วางก่อนเอาอีกมือนึงถือ ผลัดกันไปเดี๋ยวก็ถึงรถ ไปลูกไป
โอ้
ไปลูกไป
มาลูกมา
ไปลูกไป
หนักลูกมา
ไป
เดี๋ยวล้มมาคุณแม่ช่วย
ไปเดี๋ยว ก็ถึงรถแล้วไป ช่วยไหมพ่อช่วยไหมครับ พ่อช่วยอ่ะ โอเค